สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำบัตรสะสมแต้มใน Line Official Account นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์ของเราได้เลยนะครับ ก็แล้วก็พิมพ์ manager.line.biz นะครับ ก็มาในหน้านี้นะครับ ก็ไปที่เครื่องมือเลยนะครับ แล้วก็มาที่บัตรสะสมแต้มนะครับ แล้วก็มาอัปโหลดหน้าปกนะครับ แล้วก็ปรับขนาดรูปนะครับ ก็คือขยับดูได้เลยนะครับ ว่าจะเอาขนาดประมาณไหน เอาไว้มุมไหนนะครับ กดบันทึกครับ แล้วตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกดีไซน์ได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นดีไซน์แบบรูปแบบไหนนะครับ ดีไซน์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองคลิกดูครับ นะครับ ก็จะเปลี่ยนครับ ครับ ผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ เป็นบราวน์นะครับ เลือกจำนวนแต้มนะครับ ว่าเราจะให้ลูกค้าสะสมกี่แต้มดีนะครับ เลือกว่าของรางวัลนะครับ ของรางวัลหลักนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลือกกันเลยครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีของรางวัลนะครับ ให้ทำบัตรแลกของรางวัลก่อนนะครับ คลิกเข้าไปทำบัตรได้เลยครับ อันนี้ครับจะเป็นหน้าตาของบัตรรางวัลนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อของรางวัลนะครับ รับ ฟรี ของ แล้วเราก็สามารถใส่เงื่อนไขเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ระยะเวลา ของบัตรใช้งานได้นะครับ ก็คือ 1 ปีนะครับ หรือว่าใครจะกำหนดน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ อัปโหลดรูปของรางวัลนะครับ ของขวัญเราเป็นอะไรเราก็อัปโหลด รูปนั้นได้เลยนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ แล้วเราก็จะได้บัตรแลกของรางวัลมานะครับ แล้วเราก็กดเลือกนะครับ เราจะระบุรางวัลเสริมหรือเปล่านะครับ ก็คือ ระหว่างทางครับ ถ้าเกิดว่า10แต้มของเราเนี่ยคิดว่ามันนานยาวนานไป เราก็สามารถสร้างรางวัลเสริมขึ้นมาได้นะครับ เอาไว้กึ่งกลางนะครับ ที่5แต้มนะครับ ถ้าเลือกบัตรรางวัลนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นนี่ครับ ตรงมุมนี้ก็จะขึ้น ว่ามีรางวัลเสริมด้วยนะครับ อายุการใช้งานบัตรนะครับ ก็เลือกระยะเวลาได้เลยนะครับ เราจะให้บัตรให้ตัวระบบของ LINE นะครับ แจ้งเตือนว่า แต้มของเราจะหมดอายุหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้แจ้งภายใน1สัปดาห์ 2 สัปดาห์ หรือว่า3วัน 1 วันก่อนหมดอายุอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโบนัสเมื่อทำบัตรนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าทำบัตรปั๊บเนี่ย ลูกค้าจะได้แต้มเลยไหมนะครับ จะให้1แต้มเลยก็ได้ครับ แจกฟรี1แต้มเลยสำหรับลูกค้าที่ทำบัตรมานะครับ ข้อจำกัดในการรับแต้มนะครับ ลูกค้าจะได้รับแต้ม1วันต่อ1ครั้ง เริ่มใหม่เวลาเที่ยงคืนนะครับ สำหรับเวลาที่แบบลูกค้ากดแต้มได้แต้มสแกนแต้มอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมายเหตุนะครับ เราสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ ทุก รับแต้ม1ครั้งที่มาที่ร้านหรือว่า รับ1แต้มทุกยอดสั่งซื้อ 1,000 บาทก็ได้นะครับผม หน้าตาของบัตรสะสมแต้มก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเห็นคล้ายๆกันกับเราเลยนะครับ ก็เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วก็กดบันทึกแล้วเปิดใช้งานได้เลยนะครับ เปิดใช้นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาบัตรก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หากเกิดว่าเราจะแก้ไขบัตรนะครับ เราก็สามารถกดเข้ามาแก้ไขได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดอัปเดตบัตรนะครับ หรือเราจะระงับการใช้งานก็กดได้เลยนะครับ ระงับการใช้งานแล้วก็ระบุวันที่ไปนะครับ วันที่ระงับแล้วก็วันที่สิ้นสุดการแจกแต้มนะครับ เวลาเราจะเอา QR code นะครับไปใช้งานนะครับ ก็กดพิมพ์ QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเอาไปปริ้นแปะหน้าร้านของเราก็ได้นะครับ หรือว่า จะไว้เป็นส่งให้ลูกค้าในแชทก็ได้นะครับ ฝากกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ ฝากกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ